และผมกำลังมุ่งหน้าสู่เกาะดอนโพ ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆกลางบึงโขงหลง ที่ตั้งของศาลปู่อือลืออีกที่หนึ่ง ที่ให้ผู้คนมากราบสักการะบูชา ปู่อือลือคือใคร และบึงโขงหลงมีตำนานอย่างไรบ้าง เราจะไปรู้พร้อมๆกัน เกี่ยวกับคำสาปอาถรรพ์พญานาค และเรื่องเล่าจากอดีตจนถึงปัจจุบัน จากรุ่นสู่รุ่น ณ เกาะดอนโพแห่งนี้ เมื่อขึ้นมาแล้วเราจะพบกับโต๊ะบวงสรวงต่างๆ ที่เกิดจากการสำเร็จสมหวังในหน้าที่การงาน ที่พี่น้องทั่วแคว้นแดนสยามได้มาขอพร ปู่อือลือไว้ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านแผ่กระจายไปทั่วสารทิศ ทำให้สถานที่แห่งนี้ มีผู้คนมากมายมากราบไหว้บูชาไม่ขาดสาย อาจารย์ชื่ออะไรนะครับ
พราหมณ์วิทย์ครับ
อาจารย์พามวิทย์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดเกี่ยวกับว่าความเป็นมาว่าปู่อือลือคือใครยังไงกันแน่อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยครับ
อ๋อได้ ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะที่กำลังรับชมอยู่เนาะก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ก็แล้วกันนะอาจารย์ก็เกิดไม่ได้ไล่ไม่ทันนะฮะบรรพบุรุษแต่ว่าก็สอบถามมาในส่วนของบางเรื่องที่เราอยากจะสื่อให้เห็นนะและให้ก็คิดตรงกันนะที่เราขึ้นมาที่นี่เพื่อที่จะเอาบุญอุทิศให้
ครับ อืม
นะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามากราบไหว้ก็คือเจ้าปู่อือลือนั่นแหละนะฮะปู่เรานี่แต่ก่อนนี่กลายเป็นมนุษย์นะฮะแต่โดนสาปโดยนาคตระกูลสีดำที่อยู่เบื้องหน้าของเราเนี่ยฮะฝั่งนี้นะฮะเป็นองค์ที่โดนสาปแล้วนะฮะท่านโดนสาปโดยนาคตระกูลสีดำเป็นตระกูลกันหาโคตมะ
อืมครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ อ๋อ
ตระกูลนี้เป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่
ครับ
และเป็นตระกูลเดียวที่คอยดูแลสมบัติของพญานาคนะฮะทีนี้ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะส่วนเรื่องประวัติของเจ้าปู่ลือนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ประวัติที่แท้จริงไม่มีใครนะฮะรู้ได้นะฮะเพราะว่าทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ถูกบอกต่อๆกันมาเป็นข้อมูลเดียวกันนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าแม่น้ำบึงโขงหลงแห่งนี้นะฮะ
อืม
ดูแลโดยพ่อปู่อือลือนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เกิดที่นี่นะฮะและโตที่นี่จะรู้เลยว่าโตขึ้นมาปุ๊บเราจะได้เห็นพิธีกรรมหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าคนอีสานเรียกว่าเลี้ยงตะปู
อื มครับ อืม เลียง
เลี้ยงตะปู
เลี้ยงตะปู่
พิธีกรรมเลี้ยงตะปูจะมีบุญเดือน3เป็นเลี้ยงขึ้นนะฮะบุญเดือน6เลี้ยงลงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ในพิธีกรรมตรงนี้นะฮะคำว่าปู่ลือเนี่ยจะไม่มีใครเห็นเลยที่ศาลปู่
ครับ ครับ อ๋อครับ อืม
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารูปปู่จะเป็นแบบนี้นะฮะไม่รู้นะฮะสมัยก่อนไม่รู้นะฮะ
อา ครับ ครับครับ
สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ
ครับ
ก็มีส่วนเกี่ยวพันในส่วนของ ผู้กำกับที่ย้ายมาอยู่สภ.บึงโขงหลงนะฮะที่ปู่มาเข้าในนิมิตนะฮะแล้วก็ให้เห็นรูปร่างนะฮะว่าเป็นยังไงแบบไหนนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็เลยนิมิตขึ้นมานะฮะในส่วนของ ปู่ที่สื่อมา
อืม
ว่าประมาณนี้
อืม
นะฮะประมาณนี้นะครับ
แล้วที่บอกว่าปู่โดนสาปคือบริวารโดนสาปหรือว่าปู่โดนสาปครับ
ในส่วนของตำนานที่เล่าขานกันมาที่บอกว่าเมืองรัตภานครโดนล่มโดยพญานาค
ครับ ครับ
ปู่โดนสาปตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวพันกันมากับหลานชายของท่านที่มีนามว่าเจ้าชายฟ้าหุ่งนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
ที่ได้อภิเษกสมรสกับนางคิรินธานี
ครับ
ซึ่งเป็นธิดาของพญานาคนะ
อืม
จำแลงแปลงกายขึ้นมานะฮะ
ครับครับ
มาเที่ยวบนโลกมนุษย์แล้ว บังเอิญไปพบเจอกับเจ้าชายฟ้าหุ่งโดยบังเอิญ
ครับ
แล้วเกิด
ชอบพอกันอาครับผม
พบรักกันใช่ ก็คือความรักมันแบ่งแยกไม่ได้แต่ว่า
ครับผม
ถ้าตอนที่จะมี บุตรที่จะสืบทอดอะไรเงี้ยมันคือนาคกับมนุษย์อะเนาะ
ครับ ไม่ได้เนาะเออครับผม
อย่างที่เรารู้ใช่ครับ คือมันเข้ากันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
โดยชาติกำเนิดนะฮะแต่ทีนี้พออยู่ไปอยู่มา
ครับ ครับ
ด้วยความเป็นคุณปู่
อืม
ก็อยากได้อุ้มหลานนะฮะแต่ทีนี้พอรู้แล้วว่าหลานสะใภ้นี่ไม่ใช่
ครับอาๆ ไม่ใช่มนุษย์
มนุษย์
เออ ไม่ใช่มนุษย์
ก็เลยความกังวลไม่ได้อยู่ที่ปู่นะ
ครับ
ก็เลยตกไปอยู่กับนางกิรินธานี
ครับ
ทำให้แกนี่คิดหนักนะฮะ
อา
แล้วทีนี้มนต์ที่ไล่ให้ตัวเองนะฮะเป็นมนุษย์
ๆ ครับ ครับ
ก็เริ่มเสื่อม
อืม ๆ
ก็เริ่มคืนร่างเป็นพญานาค
ครับ
อีกท่อนหนึ่งก็เป็นมนุษย์
ครับครับ
แล้วมีนางสนมกรมวังไปเจอนะฮะที่พระตำหนักนะฮะ
อืม ครับ
ก็เลยเล่าต่อๆกันออกไปขยายวงกว้างออกจากวังบ้างออกไปสู่
อาๆ ครับ ครับ
ประชาชนบ้างนะฮะทีนี้ก็เลยทำให้เจ้าปู่นี้ต้องได้กลับไปส่ง
อาๆ ๆ อ๋อส่งลงเมืองบาดาลครับ
ที่เมืองบาดาล ครับ แต่เหตุของการที่
ลงไปส่ง
มาถล่มนี่ก็คือ ปู่พญานาคต้องการแก้วกุตภัณฑ์คืน คำว่าแก้วกุตภัณฑ์นี่คือเป็นของประจำ ของเมืองบาดาล
ครับ
ประจำตระกูลของพญานาคของปู่ที่ให้ไว้เป็นเครื่องสัมพันธไมตรีตอนที่แต่งงานนะฮะแลกของดีประจำตระกูลกันนะฮะให้ไว้
อาๆอ๋อ ครับๆ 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 ครับ ครับ
แต่ปู่เรานะฮะก็เก็บรักษาแก้วนี้ไว้นะฮะแต่
ครับ
ปู่เป็นคนใจดีฮะ
ครับ
ก็เลยได้เอาแก้วตัวนี้ไปแปลเป็นของประดับ
ครับ
แจกให้กับทหารบ้างนะฮะนางสนมกรมวังนะฮะคนที่อยู่นะฮะ
อืมอืม ๆ ครับๆ
ก็เลย
ๆก็ไม่มีแก้วแล้ว ไม่มีแก้วนี้แล้ว
ใช่พอครั้งหนึ่งพอมาเกิดเรื่องอย่างนี้เขาก็อยากได้ตัวนี้คืน
อา อา
แต่ปู่บอกว่าเราคืนให้ไม่ได้
เพราะเราไม่มีแล้ว
ใช่คือก็ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรว่าทำไมคืนไม่ได้
อาๆครับๆ
หลังจากนั้นเขายิ่งโกรธนะฮะทวีคูณหลังจากที่เอาธิดาไปคืนก็โกรธอยู่แล้ว
อืม ครับ
พอแก้วกุตภัณฑ์นี้ไม่ได้คืนยิ่งโกรธหนักเลย
โกรธหนักอีกครับผม
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดท่านไม่คืนแล้วก็ ภายใน3 ราตรีเราจะกลับมา
อืม อืม
ถล่มเมืองท่าน
อ๋อ
นะฮะให้ราบเป็นหน้ากองและไม่มีให้ใคร
อา
รอดได้เลย
อ๋อ
ก็คือเอานาคมาถล่มให้เป็นเมืองบาดาล
อ๋อ ครับ แล้วเขาก็สาปให้เป็นนาคที่อยู่ที่บึง เอ๊ย ที่ถ้ำ
ถามว่าที่สาบนี่เราไม่รู้เลยว่า
ใช่ไหม ใช่ไหม? อืม
องค์ปู่นั่น เป็นเศียรไหนนะครับ
อืม ๆ
เพราะว่าตอนที่มาถล่มเมือง
ครับ
พระอินทร์ก็ได้เห็นแล้วนะฮะว่า
ครับ
น่าจะเพียงพอต่อการ
แก้แค้นแล้ว
น่าจะเพียงพอเพราะว่า
<chuckles>
ไม่มีใครรอดเลยนะแต่ว่าหาศพปู่ไม่เจอแค่นั้นเอง
เออ
เพราะว่าปู่นี่ก่อนที่ท่านจะทำอะไรคือปู่เป็นคนชอบนั่งวิปัสสนากรรมฐานฮะ
อ๋อ ครับ
ชอบในเรื่องของการสวดมนต์
ครับ ครับ
ท่านก็สวดมนต์ของท่านนั่นแหละนะถ้าถึงเวลาที่ท่านจะ
อืมอืม ครับ
ต้องเสียชีวิตจริงๆท่านก็พร้อมแต่ว่าดวงจิตนี้ก็ขอให้ไปอยู่ในที่ที่สงบ
ครับ อ๋อครับผม
แล้วดวงจิตของท่านก็ไปอยู่ที่น่าจะเป็นถ้ำนาคา ซึ่งเป็นที่ที่สงบเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ตรงนั้นนะฮะเป็นที่พำนักของเหล่าเทวดาเวลาที่หลวงปู่วังนะฮะเป็นคนรักษา
อืม ครับ อืม
ที่ภูลูกนั้นนะภูลังกา
ครับ ครับ
เวลาหลวงปู่วัง ทำวัดเย็นเนี่ย
ครับ
จะเป็นเหมือนลำแสงที่ เหมือนดาวตกอะฮะเหมือนดาวตกที่ลงมาโอ้โหแสงเหมือน
ครับ อืมอืม
คือลงมาแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นแสงอะไร
อืมอืม
แต่พอมาดูประวัติอาจารย์ก็เข้าไปดูประวัตินะ
ครับ
ว่าลำแสงนั้นคืออะไรปรากฏว่าเป็นเหล่าเทวดาฮะเสด็จลงมาเพื่อที่จะมาทำวัดเย็น
อืม ครับ อืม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 ครับ
กับหลวงปู่วังเพราะฉะนั้นน่ะ
อ๋อ
สถานที่ตรงนั้นปู่อือลือเราน่าจะชอบที่จะไป
แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหมครับว่าที่ว่าขดงูนั้นเป็น
ไม่แน่ใจครับ ใช่ไม่แน่ใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือ
อ๋อ
การที่ นาคทุกตนน่ะ
ครับ
ที่จะอยากจะสาปเอาองค์เจ้าปู่
ครับ
ได้มนต์วิเศษจากปู่พญานาคไปถ้าเกิดเจอปู่ที่ไหน
ครับ
ก็ให้สาปได้เลยเนื่องจากว่าหาศพปู่ไม่เจอ
อ๋อคือจริงๆอะจะสาปปู่ให้เป็นพญานาค
ใช่ ใช่
แต่ว่าหาศพไม่เจอ
หาศพไม่เจอถ้าหาศพไม่เจอถ้าเจอตัวเป็นก็จะสาปได้เลย
อ๋อ
แต่พระอินทร์ก็มองลงมาว่าคุณน่าจะเพียงพอแล้วแต่พระอินทร์ก็เลยบอกว่า
อ๋อครับ ครับ ครับ อืม
ถ้าเกิดนาคตนไหนสาปปู่อือลือ
อืม
นาคตนนั้นก็ต้องโดนสาปด้วย
อ๋อ
ครับ
อาๆๆ
จะคลายคำสาปได้ก็ต่อเมื่อเมืองใหม่เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อเป็นอย่างงั้น
แต่นี่คือเป็นการเล่าขานตำนานมานะครับ
ครับก็มีหลาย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 
หลายมุมมองฮะหลายมุมมองที่
เออหลายมุมมองเนาะว่าตรงสรุปตรงนั้นคือปู่หรือเปล่าหรือว่าบริวารหรืออะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ว่าให้เรารู้เลยว่านาคทุกตนนะฮะ
ครับ
มีอิทธิฤทธิ์มีบารมีทุกตนนะฮะไม่ว่าตนไหนเราก็สามารถกราบไหว้บูชาได้นะครับ
อืม ครับ ครับผม
ยึดหลักในการทำความดีเป็นที่ตั้ง
ครับ
นะครับแต่ที่อาจารย์อยากฝากไว้นะฮะฝากผ่านช่องเราด้วยนะฮะ
ครับ ครับผม
ที่มาที่นี่นะฮะ
ครับ
ให้เราดูเลยว่านะฮะในการทำพิธีของพราหมณ์ทุกคนนะฮะ
ครับ
อันดับแรกให้เราเชื่อไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเรากลับไปแล้วนะฮะ
ครับ
อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อว่าพราหมณ์เป็นคนทำพิธีแล้วเราสำเร็จนะ
ครับ
อันดับแรกที่เราต้องเชื่อคือบุญบารมีของเรานี่แหละ
อืม
ที่ช่วยหนุนเรานะฮะ
ครับครับ
สองก็คือบารมีเจ้าปู่
ครับ
นะฮะส่วนที่สามถึงจะมาเป็นพราหมณ์พราหมณ์นี่เป็นส่วนเล็กๆฮะที่ช่วยในการประกอบพิธี
อืม ครับ
ทำไมพราหมณ์ถึงพาทำพิธีได้
ครับ
พราหมณ์ไปร่ำเรียนมาฮะมีครูบาอาจารย์เช่นกันแต่ถ้าเรามีโอกาสได้ไปร่ำเรียนมาเราก็จะทำได้เช่นกัน
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพราหมณ์ที่อยู่ที่นี่ไม่มีใครมีอิทธิฤทธิ์วิเศษไปกว่าเรา
อื ม แค่สื่อแค่สื่อสื่อผ่านได้ครับผมอ๋อ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ อาจจะมีบางท่านที่เก่งจริงๆก็คือแบบ ปฏิบัติมาแต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าบอกได้ทุกอย่างไม่มีครับ
ครับ ครับผม
อาจจะมีหลุดปากบางครั้งบางคราวหรือว่าเป็นเพราะปู่โดนใจก็ได้นะแต่นั้นตอนนั้นไม่รู้แต่ที่อาจารย์อยู่ที่นี่ฮะ
อืม อืม ครับ
ที่มาเป็นพราหมณ์ที่นี่ยังไม่มีใคร
ครับ ครับ
ที่แบบว่า วิเศษเลยอะ
อืมอืม
อย่างที่เราก็รู้นะว่าวิเศษคืออะไร
ครับผม ครับผมครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอยากบอกไว้ทุกคนที่มาที่นี่นะฮะบูชาเราบูชาเราก็มีความเชื่อกับปู่นะฮะแต่ถ้าเกิดสิ่งไหนที่มันเกินเลยไปนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เราให้เราใช้วิทยาจารย์ของเรานะฮะในการศึกษาข้อมูลก่อนนะครับทุกครั้งนะฮะฝากไว้เป็นแบบนี้แล้วกัน
ครับ ครับผม ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับ
สาธุสาธุสาธุ
ความรู้และข้อมูลไปเดี๋ยวเราเดินทางนั่งเรือกลับไปที่บกกันต่อนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุครับสวัสดีครับ
สุดท้ายแล้วชีวิตเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่า ความสุขกาย ความสบายใจ หากสิ่งไหนที่เรากำลังทำลงไป และไม่กระทบกระทั่งจิตใจใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วแล้วก็ จะรออะไรอยู่ล่ะ